สวัสดีค่ะแอนนุ้ยนะคะ ก็มาอัปเดตกันนะคะ เมื่อวานนี้แอนนุ้ยก็อัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง solar flash นะคะ solar flare ก็คืออาการระเบิดออกมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า solar flash เนี่ย flash มันก็เหมือนกับแสงที่ พุบเข้ามาครั้งเดียวเลยนะคะ flash ก็คือแบบเร็วมาก ความเร็วที่จะเข้ามาเนี่ยเหมือนกับเป็น ระเบิดปรมาณูวุบเข้ามาในตาที่สามของเรานะคะ คือพลังงาน ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันจะ มาเร็วมาก เพราะว่า ตาที่สามเราเปิดนะคะ ก็คือเหมือนกระตุ้นให้ตาที่สามเราเราเปิดนั่นเองนะคะ เมื่อวานนี้นะคะแอนนุ้ยก็อัปโหลด แต่ว่าวันนี้จะมาขยายนะคะว่า อะไรบ้างที่เราจะรู้อ่ะคือแบบว่าเราจะเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะคะ ที่ที่นุ้ยบอกเนี่ย การที่เราจะไป ใน มิติ ที่สูงขึ้น การที่เราจะ ไปแบบราบรื่น ก็คือเราจะต้องทิ้งทุกอย่างไว้ในโลกเก่า ก็คือโลกเก่าที่เรากำลังอยู่ตอนเนี้ย โลกมิติที่สามนะคะ ก็คืออะไรบ้างอ่ะ ก็คือ เราจะไม่ถือกระเป๋า เอ่อ เราจะไม่เอาอะไรไปเลย เหมือนคล้ายๆว่าตอนเราตายเลยนะคะ ตอนเราตายเนี่ยเราเอาอะไรไปไม่ได้นะคะ แล้วโลกนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราจะเอาอะไรไปไม่ได้เลย เพราะว่าการที่จะผ่านเข้าไปในจุด นั้นนะคะ ในช่วงนั้นน่ะ เราจะไม่ได้เอาความเจ็บปวด เราจะไม่เอาความเครียดแค้น เราจะไม่เอาความสิ้นหวัง เราจะไม่เอาความโศกเศร้า ทุกอย่างนะคะ การตัดสินคนอื่น เราจะทิ้งไว้ในโลกเก่านี้นะคะ ก็คือ เอ่อเขาบอกเรานะคะว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ก็คือในประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะประมาณ สี่หรือห้าปี หรือแปดปีนะคะ เพราะว่าเราเรารู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เราตอนนี้นุ้ยเข้าใจมากขึ้นนะคะว่า เขามาบอกเราล่วงหน้าก็เพราะว่าเขา คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าเนี่ยเขาสามารถ เขาตื่นมาแล้วนานแล้วนะคะประมาณน่าจะตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง หรือว่า สองพัน อะไรเงี้ยเนาะ แล้วเขาก็สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่า เพราะว่ามันเกิดแล้วในมิติที่ห้านะคะ แล้วมันกำลังจะมาแสดงออกใน โลกทางกายภาพ <coughs> มันต้องใช้เวลาสำหรับพวกเรา เพราะว่าเรา พลังงาน เราคือเรายังไม่พร้อมอ่ะ ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่นั่นแหละ เขาเขาก็จะแสดงออก เราก็จะเข้าใจ ก็คือ เขาบอกเราล่วงหน้าก็คือเขาต้องการให้เราเตรียมตัวนั่นเองนะคะ เตรียมตัวก็คือล้าง ภารกิจล้างสิ่งที่ ทำให้ ร่างกายเราหนักพลังงานนะคะ พลังงานเนี่ย พลังงานเราก็คือพลังงานนะคะ พลังงานก็คือแบบ อารมณ์ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะแอนนุ้ยเพิ่งจะเข้าใจนะคะ อารมณ์ของเราเนี่ย จะ manifest ก็คือจะดึงดูด สิ่งที่เราต้องการถ้าเราใช้มันเป็นนะคะ อารมณ์นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเอาอารมณ์ไปเครียดแค้น อารมณ์ตัดสินคนอื่น <laughs> อารมณ์อิจฉาอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าแอนนุ้ยก็เป็นนะคะ ทีนี้เราก็ต้องล้างพวกนั้นออกไปให้หมด ล้างก็คือแบบ เอ่อตอนนี้นุ้ยทำแบบนี้นะคะ ถ้า ถ้ามันมีอารมณ์แบบนั้นเข้ามาความคิดอยู่ในหัว ถ้าเห็นใครเราตัดสิน สินใครอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะถามตัวเองว่า เอ๊ะ ความคิดลึกๆ อันเนี้ยมันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ย ก็เพราะว่า เอ่อ ความคิดลึกๆ เมื่อตอนเป็นเด็กเราอาจจะ เอ่อ ไม่ได้ความรักเพียงพออะไรเงี้ยนะคะ ว้าเหวตอนเด็กอะไรเงี้ย เราก็กลับ ไปนึกถึงมันอาจจะพรึบขึ้นมา สะกิดให้เราเอ่อนึกขึ้นได้ว่าตอนตอนเราเป็นเด็กเนี่ย เรามีเหตุการณ์อะไรเสร็จแล้วเราก็ไปพูดกับตัวเองว่า เธอเนี่ยปลอดภัยนะ ตัวของเราเองนะคะ ในช่วงเป็นเด็กเนี่ย เราไม่ปลอดภัยไง เรารู้สึกไม่ปลอดภัย เราก็เลย เอ่อเก็บมาอิจฉา เอ่อ ก็คือมันเป็นเงา มันเป็นอยู่ใน เอ่อ เงาของเรานะคะ มันไปอยู่ในจิตใต้สำนึก โอเคนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆว่าถ้าเราล้างทุกอย่างไปหมดในช่วงที่เกิด เอ่อ solar flare ก็คือ เอ่อ เหมือนกับ เอ่อ แสงมาพรุบเข้าไปในหัวเราอะ มันเหมือนระเบิดอยู่ในหัวเรานะคะ คือทุกคนจะมี เอ่อ เสร็จแล้ว เราก็จะผ่านช่วงนั้นไปได้ด้วยดี แต่ว่าถ้าเราไม่ เอ่อ ถ้าเรา ถ้าเรายังไม่ได้ล้างเนี่ย อย่างตอนนี้นุ้ยนะคะ รู้สึกปวดเมื่อย ไปหมดทั้ง ทั้งตัวเลยอะ ก็คือแบบ เอ่อ กล้ามเนื้อนะคะ เป็น จุดๆนะ จะเจ็บนู่นเจ็บนี่ เพราะว่านุ้ยยังไม่ได้ล้างออกนะคะ อารมณ์ต่างๆมันฝังอยู่ในจุดต่างๆใน ในตัวเรา เอ่อ ทีนี้ร่างกายเรากำลังบอกว่า เนี่ย ตรงเนี้ยยังมี จุดที่ไม่สะอาดอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้เราก็ต้องล้างออก เสร็จแล้วพอไปถึงจุดที่มัน solar flare ออกมาเนี่ย เราก็จะ เอ่อ คือตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราก็จะได้แบบ ล้างออกไปเรื่อยๆ พอถึงจุดนั้นเสร็จแล้วเราก็จะ ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือมิติที่ห้า <coughs> เสร็จแล้วเราจะรู้อะไรล่ะ เราเราจะได้เห็นอะไรสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นก็คือแบบว่าเราจะสัมผัสพลังงานคนอื่นได้ เราจะสามารถ สัมผัสพลังงานคนอื่นนะคะ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเขามี คือทุกคนจะมีเขาเรียกว่า signature นะคะ ก็คือลายเซ็นของพลังงานแต่ละคนเนี่ย ตอนตอนที่เราไปถึงเราก็จะรู้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถอ่านจิตคนอื่นได้ เราสามารถคน สื่อสารทางจิตอะไรเงี้ย เราอาจจะเห็น เรือยานอวกาศของ มนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ย แม่เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ยานแม่อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือสิ่งที่เราไม่เคยเห็นน่ะ เราอาจจะเห็นวิญญาณ เราอาจจะเห็นคนที่ตายไปแล้ว วิญญาณ ญาติผู้ใหญ่ที่เราเคยรู้จักอะไรเงี้ย คือเราจะเห็นนะคะ เพราะว่าม่านบังตาเราไม่มีแล้วตอนนั้น ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ บางคนถ้าเขาถ้าเราไม่พร้อมเนี่ย เราก็จะกลัวนะคะ เพราะฉะนั้นทำทำจิตใจก็คือแบบ รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วเราก็จะได้ ให้ให้ความกระจ่างกับ ญาติญาติของเราอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเรา มีญาติที่เขายังไม่ได้ตื่นรู้ ก็คือแบบอีกมากมายนะคะ เพราะว่าแอนนุ้ยก็ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อะไรบ้างที่เราจะสามารถมองเห็น คือตาตาที่สามเราเปิดไง ตอนนั้นน่ะมัน เพราะว่าพลังงานทุกอย่างมันพร้อมแล้ว ทุกอย่างบนโลกมันสมดุลแล้ว เรา ทำความสะอาด ก็คือแบบฝ่ายแสงก็คือฝ่ายหมวกขาวเนี่ยทำความสะอาดวิญญาณที่ คอยต่อต้านเราหมดแล้ว แล้วเราก็ทำความสะอาด ตัวอีโก้ของเรานะคะ โดยเฉพาะตัวเรานะคะ เราทำความสะอาด คนส่วนใหญ่เนี่ยทำความสะอาดไปแล้ว คือแบบว่าคนที่เขาตื่นก่อนเราเมื่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วเนี่ย เขาก็จะนำทางเรานะคะ แล้วเราก็นำทางคนอื่นด้วยเป็นแบบ เป็นลูกโซ่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอนนุ้ยก็จะ พามาดูนะคะ ที่แอนนุ้ยแชร์ไปอะไรบ้างนะคะ และพลังงานของเราเนี่ยก็คือสกุลเงินก็คือแบบว่าต่อไปหลังจากที่เราไปมิติที่ห้าแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ต้องใช้เงิน คือแบบเราจะต้องโฟกัสที่ที่ความสนใจของเรานะคะ เราคิด แต่สิ่งที่ดีๆว่างั้นอะไรที่เราอยากได้เราก็จะดึงดูดได้ อ่าเพราะว่าเราไม่ต้องกินใช่ไหมคะไม่ต้องกินอาหารคือแบบแอนนุ้ยก็ยังไม่รู้นะคะว่ามันจะเป็นพึบเดียวเลยหรือเปล่าว่าเราไม่ต้องกินอาหาร หรือว่าเราก็เราไม่ไม่จำเป็นต้องนอนด้วยนะคะก็คือถ้าเรานอนเนี่ยก็เพราะว่าร่างกายเราอะ ต้องการพักผ่อนนะคะร่างกายเราทางกายภาพแต่เมื่อมาถึงตอนนั้นนะคะร่างกายเราอัปเกรด ดี เอ็น เอ เอ่อที่ว่ามีครบสิบสองเส้นอะไรเงี้ยนะคะก็คือแบบร่างกายเราจะเป็นคริสตัลแล้วอ่ะ ในในตอนนั้นนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องกินอาหารด้วยไม่ไม่จำเป็นต้องนอนหลับด้วยซ้ำนะคะ โอเคนะคะหนุ่ยก็จะพามาดูอ่าอันนี้นะคะตัวอย่างนะคะคนที่ไปปฏิบัติมาเขาก็ ส่งข้อความมาบอกแอนนุยนะคะว่าเขา เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างของการที่เรา โทรจิตได้นะคะสำหรับคนที่ ที่เรา เข้าใจอะไรเงี้ย โอเคนะคะหนุ่ยก็ the soul worker โอเคก็คือความเจ็บปวดเนี่ยนะคะความเจ็บปวดอย่างตอนนี้ แอนนุย ถ้าร่างกายเรามีความเจ็บปวดหรือว่าเรา ผ่านเหตุการณ์ที่ไม่ดีนั่นแสดงว่า บทเรียนนะคะถ้าเราผ่านไปได้มันก็จะดีมากขึ้นนะคะ คุณคือพลังงานนะคะพลังงานความถี่ ทุกคนจะมี signature คือมีลักษณะประจำตัวของพลังงานของตัวเองนะคะถ้าสมมติว่าเราอยู่ในมิติที่ห้าเสร็จแล้วเราเดินเข้าบ้าน คือแบบว่าถ้าสมมติว่าเราเดิน ไปในห้องหนึ่งแล้วมีคนเยอะๆคนที่รู้จักเรานะคะอย่างสามีแอนนุ้ยเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าแอนนุ้ยอยู่ตรงไหนนะคะโดยที่ไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องใช้ตาเลยเขาจะสัมผัสพลังงานของเราได้แล้วก็รู้ว่าเรา อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือพลังงาน signature นะคะแล้วก็ พลังงานของเราเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าไอ้ของเหลวนะคะเราสามารถจะปั้นอะไรก็ได้ก็คือแบบว่าถ้าเราคิดแบบไหนเราก็จะได้แบบนั้น ถ้าเรา คิดว่าเออตอนเช้ามานะคะเราก็พูดแต่เรื่องดีๆว่าวันนี้วันนี้ดีที่สุดสำหรับฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะวางแผนล่วงหน้าตั้งเป้าหมาย ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเราก็คิดแต่เรื่องดีๆส่งความรักให้กับ ญาติพี่น้องให้กับเพื่อนให้คนที่เราเจอวันนี้อะไรเงี้ยนะคะก็คือแบบ โดยเฉพาะก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้านะคะสองสองอย่างนี้แล้วก็กลางวันเราก็นึกแต่ถึงแต่เรื่องดีๆคือแบบ นึกถึงตัวเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ ตอนที่เราอาบน้ำเราก็โฟกัสที่อาบน้ำชะล้างสิ่งที่อารมณ์ที่ไม่ดี ออกไปนะคะเรื่องอการโกรธแค้นเรื่องอิจฉาอะไรเงี้ย อารมณ์ โกรธอารมณ์ ตัดสินคนอื่นให้ล้างออกไปให้หมดอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ คือเวลาที่เราแต่งตัวเราก็ใส่ใจเวลาที่เราหวีผมเราก็บอกว่าผมเราอะ เงางามอะไรเงี้ยนะคะเราแต่งตัวเราทาครีมเราก็บอกว่าผิวเราสวย หน้าตาเราสวยอนนุ้ยเคยบอกนะคะว่าอันหนึ่งที่ที่อนนุ้ยกำลังทำอยู่ก็คือฉันกลายเป็นเวอร์ชั่นที่สูงสุดของฉันอะไรเงี้ยนะคะ นี่ก็คือแบบเราโฟกัสกับ สิ่งภายในของเราแล้วก็ เราไม่ตัดสินคนอื่นถ้าเกิดคนอื่นมาใส่ร้ายเราหรือว่าพูดอะไรไม่ดีกับเราเราไม่รับนะคะถ้าเราไม่รับมันก็ไม่ใช่ของเรานะคะมันก็จะเด้งไปในอากาศแล้วใครที่รับก็รับไป อะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเรา คนที่มีพลังงานต่ำเขาก็จะได้รับ พลังงานนั้นไปนะคะเพราะว่าถ้าเราพลังงานสูงแล้วอะจิตเราสูงแล้ว เราจะอยู่ เอ่อเราจะ เดี๋ยวนะคะคือคล้ายๆว่ามันเป็นคลื่นนะเดี๋ยววันหลังแอนนุ้ยจะ มาโชว์ให้ดูนะคะถ้าเราอยู่คลื่นสูง เราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆถ้าเราอยู่คลื่นต่ำเราก็จะเจอแต่ อ่า ข่าวไม่ดีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันไม่ดีนะคะก็ เราก็ปรับ คลื่นให้เรา สูงขึ้นตลอดแล้วก็ถ้าเกิดเราเจอคลื่นที่ไม่ดี ก็ถือว่าเป็นการเป็นบทเรียนให้เราปรับระดับขึ้นมานะคะ แล้วแล้วเราก็จะไม่เจอนั้นอีกแต่ถ้าเราเจออีกก็เหมือนกับว่า บอกว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีฉัน มีอะไรที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับคลื่นให้สูงขึ้นก็คือแบบว่า ทุกครั้งที่เราเจอคลื่นไม่ดีมันจะทำให้เราเด้งสูงขึ้นไปอีกนะคะ โอเคค่ะอนุ้ยก็มาอัปเดตอ่านี่ก่อนนะคะเพราะว่าเราใกล้จุด ใกล้คลอดของโลกใหม่นะคะโลกใหม่การที่เราจะเตรียมคลอดก็คือการที่เราล้างสิ่งเก่าๆออกไปให้หมดเราจะไม่ เอาอะไรไปเลยคือสมบัติอะไรต่างๆ ที่เราเคยมีอยู่ในร่างกายเรานะคะอันนี้หมายถึงว่าความเครียดแค้นความตัดสินอะไรต่างๆนะคะเราจะไม่เอาไปเราจะล้าง กายภาพของเราร่างกายทั้งจิตทั้งกายทั้งใจนะคะล้างออกให้หมด เราไป ด้วยความบริสุทธิ์แล้วเราก็จะเดินทางด้วย ด้วยสวัสดิภาพนะคะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ